สู้ วันทูที อืมสู้ อ่ะ relax ข้างตัว นี่จะไปนั่งอ่ะ นั่งซื่อๆ อ่าก็ อ่านี่ก็จะเป็นล็อกคอนะล็อกคอ สบายสบายนะอันนี้ก็คอร้อนๆเนี่ยหลับดีก้มมันนิดหน่อย เก่งไหมไม่เก่งหนึ่งสองสามอ่านี่เก่งนี่ถ้าทุกท่าเลยนอนคว่ำนอนหงายท่านั่งหรือว่าเรานั่งบิดคอหรือว่านอนอะไรพวกนี้ถ้าเขาเก่งเราอย่าเพิ่งยืดแล้วก็เห็นไหมพอพอเราจะยืดปุ๊บเขาสู้แล้ว แข็งเป๊กแล้วเราอย่าไปทำเราต้องเขย่าเขย่าหยอกหยอกเขาหน่อยเขย่าหยอกดูว่าเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งก็ไปทีเดียวเลยอึ๊บ อ่า โอเค ยกขึ้นออกแรงสู้ อ่าข้างนี้ออกแรงสู้ อ่าไม่มีแรง ช่วยช่วยรับหน่อยบอกว่ากำลังติดสอนอยู่ อีกข้างหนึ่งสบาย อืม อืมอ่าโอเคออกแรงสู้ อ่ามีแรงแล้วนะอ่าสำหรับผู้หญิงไม่สะดวกก็นั่งซื่อๆอ่าก็ใช้ท่าบิดคอนิดหน่อย อ่าโอเคอีกข้างหนึ่ง อ่าโอเค ต่อไปท่าเลยนะใส่หัวไป หนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสามอึ๊บ อ่าโอเคเรียบร้อยอ่ะเหยียดเท้าไปทางนี้ ยกมือขึ้น เนี่ยเราเรียนสองวันสามวันนะเอาแค่กระดูกสันหลังเนี่ยให้ดีๆก็พอละถ้าเป็ดปุ๊บ เอ็นมาหลังอ้าปาก เออ มือประสานท้ายทอย ผมทำดูง่ายง่ายแต่พอทำนี่ก็ง่ายง่ายต้องบอกเลยไม่จะทำไม่ยากแล้วดูนะ หายใจเข้าหายใจออกปึ๊บ โอ้โหดูดิ
อาจารย์ยกตัวเบาเลย
มันลั่น
ลอย
ปึ๊บเลยอ่ะมือประสานท้ายทอยอีกทีหนึ่ง นอนลงมาเลย เห็นไหมเก่งหนึ่งสองสามหายใจเข้าหายใจออกออกทั้งหมดเลย อ่ามันลั่นไปเรียบร้อยแล้ว นั่งขัดสมาธิ อ่ะมือกลับมาตรงนี้ หนึ่งสองสามตึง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  อึ๊บ เห็นไหมลั่นไปหมดเลย แค่นี้ง่ายนิดเดียว ข้างหนึ่งนะ
เรายังไม่ได้
หนึ่งสองสาม ตึงตึงตึง มือเบียดซื่อๆ
ไม่ไหวแล้ว หายเมื่อยแล้ว
อันนี้กระดูกมันทำไม โอ้อันนี้ก็เคยเอาหลังลงนี่ตรงนี้ ตรงนี้มีปัญหา
โอ้ย ขายเนื้อขายตัวหมดแล้ว
อ่ะเรียบร้อย อ่า อ้าวต่อไป
ได้ยินเสียงก็โอ้โห
ขอท่าเก็บตกหน่อยเก็บตกหน่อย